โอ้ยเนาะ ได้ผัวก็ได้ผัวเฒ่าเฒ่าบ่พอยังมาตาบอดอีกโอ้ย
ไปหยังนอ
ข่อยมาหาพระเวทแม่นเจ้านี่บ่
แมนว่าจังไดก่อนนาง
ข่อยมาหาสมุนไพรผัวข่อยตาบอด
คันอยากได้คันอยากให้ผัวคือปูนี่ปูก็กินอันนี้ละกินนี่นั่งอยู่ในป่าในดงนี่เหลียวเห็นฮอดอเมริกา
มันดีปานนั้น
ว้ายคันได้กินเข้าไปแล้ว อยากเบิ่งโซเวียตก็เห็นอยากเบิ่งไต้หวันก็เห็น อยากเบิ่งประเทศใด ก็เหลียวเห็นหมดอยากเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้
เอาเบิ่งดูมันเห็นอยู่บ่
เอาโทรศัพท์มา นี่
อันนี้นี่นะ
ปูเบิ่งในโทรศัพท์นี่ไหม
โอ้ คิดว่ามีตาที่เบิ่งเห็นแท้ๆสัมบ่
เป็นบ้าที่อเมริกามันบ่แม่นไปวัดบ้านเฮาเด้